Yamaha XSR เก้าร้อย GP รถมอเตอร์ไซค์แนวสปอร์ตเรโทรจากค่ายส้มเสียง ในที่สุดถูกเผยโฉมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม หลังจากมีข่าวลือที่ปล่อยออกมานานตลอดทั้งปี ซึ่งรูปลักษณ์ของมันแทบจะลอกเลียนแบบมาจากรถต้นแบบอย่าง ดี บี สี่สิบ ทั้งคัน ใครที่เป็นสายไฟกลมก็อาจจะผิดหวังเล็กน้อย XSR เก้าร้อย GP คันนี้มาพร้อมกับพื้นฐานเดียวกันกับ XSR เก้าร้อย รุ่นสปอร์ตเปลือยไฟกลมแบบมาตรฐาน ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำ สาม สูบ cross-plane crankshaft ปริมาตรกระบอกสูบ แปดร้อยแปดสิบเก้า ซีซี ให้พละกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด เก้าสิบสาม นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ติดตั้งอยู่ในชุดเฟรมแบบ Delta Box ไม่ต่างจากรุ่นเดิมครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือรูปลักษณ์ภายนอกที่มีการติดตั้งแฟริ่งหน้าครึ่งบน ได้รับแรงบันดาลใจจากตัวแข่ง GP ในยุค แปดสิบ เก้าสิบ มีการติดตั้งโครงค้ำแฟริ่งในตำแหน่งแผงคอ คล้ายรถจากยุคเดียวกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีการดัดแปลงให้ทันสมัยในสไตล์ของรถคัสตอมของค่ายยามาฮ่า ท่านั่งของตัวรถถูกเปลี่ยนให้มีความสปอร์ตมากขึ้น แฮนด์บาร์ถูกเปลี่ยนมาเป็นแบบจับโช้ค ส่วนระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบหัวกลับ ระยะยุบ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ด้านหลังเป็นแบบสปริงเดี่ยว ระยะยุบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด มิลลิเมตร ระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสคู่ ขนาดจานเบรก สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิปเปอร์เรเดียนเมาส์ ด้านหลังเป็นแบบดิสเดี่ยวขนาดจาน สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ชุดล้ออัลลอยรัดด้วยยางขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด หน้าหลังตามลำดับครับ ในส่วนของระบบไฟ ให้มาเป็นระบบไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี รอบคัน หน้าจอแสดงผลแบบสี ที เอฟ ที ถังน้ำมันขนาด สิบสี่ ลิตร น้ำหนักตัวรถรวมของเหลว สองร้อย กิโลกรัม เบาะนั่งสูง แปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ส่วนอื่นๆ ก็เป็นแบบเดียวกันกับ XSR เก้าร้อย รุ่นมาตรฐานทุกอย่างครับ Yamaha XSR เก้าร้อย GP สองพันยี่สิบสี่ เปิดตัวมาพร้อมกับสองสีคือ แดงขาวเหลือง และดำเทา ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตัวแข่งรถยุค แปดสิบ เก้าสิบ ด้านทางราคานั้น ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการครับ สำหรับท่านใดที่สนใจคงต้องรอดูกันอีกต่อไปครับ ว่าจะมีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการตอนไหน